ติดตามรับชมข่าวภาคเหนือในช่วงนี้กันต่อนะคะ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีจัดกิจกรรมคลายร้อนให้กับสัตว์นานาชนิดค่ะ พร้อมได้มีการเชิญชวนชาวไทยได้ร่วมใจแสดงพลังต้านภัยโควิด ส่งกำลังใจถึงบุคลากรทางการแพทย์ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้ดูแลสวัสดิภาพสัตว์ในช่วงของเดือนเมษายน ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งนับว่าเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนที่สุด โดยได้มีการคลายร้อนให้กับสัตว์ต่างๆ ด้วยการจัดทำอาหารคลายร้อนให้กับสัตว์ ทั้งหวานเย็นข้าวโพด และแครอทสำหรับหมี กล้วยแช่แข็งสำหรับยีราฟ หวานเย็นเนื้อไก่ และเลือดสำหรับเสือและสิงโตนะคะ รวมทั้งได้มีการจัดพื้นที่เล่นน้ำให้กับสัตว์บางชนิด เช่น ช้างหมีควายนกซันโคนัวนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความผ่อนคลายและช่วยคลายร้อนค่ะ ทั้งนี้ขอเชิญชวนชาวไทยได้ร่วมใจแสดงพลังต้านภัยโควิด ด้วยการอยู่บ้านในช่วงของเทศกาลสงกรานต์และเชิญร่วมแสดงออกผ่านการแสดงความคิดเห็นใน เฟซบุ๊ก เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ เพื่อแชร์ออกไปถึงทุกคนที่คุณรัก และเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง เพื่อเป็นการปกป้องชาวไทยทุกคน โดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีหรือว่า ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ โอ เอ Night Safari ค่ะ